สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Mr. Storm Channel นะคะ เรากลับมาพบกับคำทำนายดวงทั่วไปของชาวลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 15 มกราคมนะคะ ถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคำทำนายดวงทั่วไปของชาวมังกรได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภ และก็คำทำนายภาพรวมทั้งหมดนะคะ ค่ะ ภาพรวมในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะเริ่มรู้สึกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะคลี่คลายลงไป หลังจากที่ช่วงต้นปีที่เต็มไปด้วย แรงกดดันนะคะ มีดาวใหญ่แล้วก็หลาย ๆ ดาวนะคะ ที่อยู่ในตำแหน่งที่ท้าทายนะคะ แต่ก็มีแนวโน้มนะคะของการส่งผลในการพัฒนาให้ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ อย่างไรแล้วนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน การจัดการ การทำงานเพื่อให้เกิด เงินต่างๆนะคะ ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เรามาเจาะกันเรื่องการงานกันนะคะ การงานนะคะ ในช่วงต้นเดือนถึงช่วงกลางเดือนนะคะ จะส่งผลในเรื่องของการกระตือรือร้นสูงมาก อาจมีการเร่งส่งงานด่วนหรือโปรเจกต์ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ แล้วก็มีงานด่วนฉับพลันทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องมีการจัดการให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามี ดวงของการส่งงานการเร่งรีบเอาผลงานนะคะ คำแนะนำนะคะ ก็ช่วงนี้ก็อย่ากลัวเหนื่อยนะคะทำงานให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นการทำงานที่จะส่งผลระยะยาวให้คุณได้รับโอกาสการยอมรับนะคะ รวมถึงเจ้านายนะคะ เห็นผลงานและมอบหมายงานที่สำคัญให้คุณรับผิดชอบค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันภาพรวมของด้านการเงินต่อนะคะ การเงินนะคะ ในเรื่องของรายได้ทรัพย์สินนะคะ อาจจะมีเรื่องของรายรับพิเศษหรืออาชีพเสริมนะคะ เช่น คุณอาจจะทำเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะ ในเรื่องของทำ Affiliate หรือเริ่มศึกษาโลกโซเชียลในการทำTikTok YouTube Facebook นะคะทำให้คุณน่ะเริ่มเรียนรู้เพื่อจะหารายได้เข้ามานะคะ แล้วก็คุณจะได้รับผลตอบแทนนะคะ แต่ช่วงแรกๆอาจจะไม่ smooth นะคะ อาจจะเป็นช่วงของการต้องฝึกลองตลาดก่อนนะคะ แต่ก็ยังไงแล้วเรื่องของรายจ่ายนะคะ ก็ตามมาด้วยความจุกจิกในเรื่องของที่คุณอาจจะเผลอใจในการช้อปปิ้งออนไลน์ซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะ อยากให้ระมัดระวังแล้วก็เตือนตัวเองด้วยในการใช้จ่ายนะคะ ในภาพรวมของคนรักคนที่เป็นคนโสดนะคะ ก็จะมีเรื่องเกณฑ์พบเจอคนที่ผ่านเข้ามาจากการทำงาน การสัมมนาหรือสังคมแวดวงการทำงานนะคะ ในการติดต่อประสานงานต่างๆนะคะก็อาจจะมีการแบบ เห็นกันบ้างนะคะในเรื่องของคนโสดนะคะแต่ยังไม่ได้มีความชัดเจนในเรื่องต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะถ้าเป็นเรื่องของคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ความมั่นคงนี่ชัดเจนมากแต่ก็ควรมีเวลาที่จะใส่ใจในคู่ของคุณด้วยนะคะเข้าใจในภารกิจของตัวเองและก็เห็นใจในสิ่งที่คู่ของคุณต้องได้รับความใส่ใจด้วยนะคะอาจจะมีการให้คำกำลังใจกันนะคะในการปรับตัวความเข้าใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็ลดการโต้เถียงกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะแน่นอนค่ะชาวลัคนา ราศีมังกรนะคะก็เป็นคนที่อาจจะมีความเครียดสะสมอยู่ในร่างกายความเหนื่อยนะคะเป็นคนคิดเยอะคิดมากแล้วก็ เป็นอะไรที่แบบคาดคะเนกังวลขี้วอรี่นะคะ อาการเรื้อรังจากการทำงานหนักอันนี้ก็ต้องดูแลในเรื่องของคลายเครียด ทำอะไรในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการบำรุงรักษาเรื่องกระดูกเอ็นข้อต่อฟันนะคะหรือ อาการที่จะต้องดูแลเรื่องของการพักผ่อนให้เยอะขึ้นสุขภาพจิตนะคะ รวมถึง การรีแลกซ์กับธรรมชาติการพูดคุยกับธรรมชาติบ้างหรือทำในสิ่งที่คุณรู้สึกคลายเครียดนะคะในเรื่องสุขภาพก็จะประมาณนี้ยังไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะส่วนเรื่องโชคลาภนะคะก็ต้องบอกก่อนว่ามีโชคเล็กๆน้อยๆนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของ การ ดูของเก่านะคะก็อาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ ในเดือนนี้นะคะขอให้ใช้เรื่องความสามารถนะคะเพราะว่าโชคเรื่องหวยเรื่องอะไรยังไม่โดดเด่นนะคะ ข้อควรระวังนะคะของชาวลัคนาราศีมังกรก็จะเป็นเรื่องของการพูดจาที่อาจจะมีการสื่อสารเข้าใจผิดในการทำงานนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องการส่งเอกสารผิดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการส่งงานที่ผิดเวลาอันนี้ก็อาจจะมีสิ่งต้องระวังเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเจาะในเรื่องของการงานให้ละเอียดลงอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าชาวมังกรเนี่ยในเดือนนี้น่าจะเป็นคนที่กังวลในเรื่องของการงานนะคะเรื่องของการงานนะมีแรงกดดันนะคะแล้วก็มีงานที่เร่งด่วนงานซ้อนงานส่งต่อล่าช้านะคะจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อให้คุณได้ส่งงานไปยังปลายทางให้ทันนะคะ หากคุณอยู่ในสายงานที่มีความแบบ รุ่งแรงเป็นพิเศษเนี่ยก็คือ อยู่ในระดับที่ ต้องส่งงานด่วนต่อผู้บริหารส่งงานด่วนต่อผู้ หัวหน้าโครงการนะคะก็อาจจะมีสิ่งที่ทำให้พวกเขาเห็นถึงความสามารถของคุณนะคะหรือบางคนอาจจะทำงานในมุมของการเจรจาต่อรองโครงการนะคะก็จะมีความโดดเด่นเกิดขึ้นงานด้านเทคนิคหรือวิศวกรรม IT ก็ตามนะคะเทคโนโลยีก็จะมีโอกาสที่จะได้รับงานโปรเจกต์ดีๆ ให้กับชาวมังกรได้แสดงฝีมือนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคุณยังสามารถต่อยอดในหลายๆมุมจากงานที่คุณได้รับมอบหมายได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้รับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้บังคับบัญชานะคะได้รับเขาเรียกโยกย้ายแล้วกันนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะมีข่าวของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นของชาวมังกรนะคะ ค่ะยังไงแล้วนะคะในเรื่องของการงานนะคะทำอะไรต้องมีหลักฐานนะคะเพื่อป้องกันเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการสืบค้นหรือการพูดจา กันและต้องการเอกสารอ้างอิงชาวมังกรจำเป็นจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็การทำงานเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ชอบอาสาทำงานให้คนอื่นนะคะยังไงแล้วการทำงานคุณต้องมีขอบเขตไม่ควรทำงานเกินความ จำเป็นหรือแบกภาระงานเอาไว้จนบานปลายนะคะ ชาวมังกรอาจจะมีความกังวลวอรี่มากๆเลยในเดือนนี้นะ ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวมังกรนะคะได้พบสิ่งดีๆเดี๋ยวจะขอแนะนำสีในการที่จะเอาไว้ใส่เสื้อผ้าเข้าประชุมในวันต่างๆที่คิดว่า จะช่วยเสริมดวงนะคะถ้าเป็นการประชุมที่อาจจะต้องอธิบายกับ เพิ่มบารมีให้ตัวเองก็ควรจะใส่เป็นสีเทาสีม่วงสีน้ำเงิน กรมธาตุอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเพิ่มเสน่ห์ในการเจรจาต่อรองให้ราบรื่นเจอผู้หลักผู้ใหญ่ต้องต่อรองหรือ ต้องไปขายของนะคะก็สีชมพูพาสเทลสีฟ้าอ่อนหรือสีครีมนะคะ ส่วน ถ้าเกิดจะต้องไปแบบ เร่งยอดเร่งเงินนะคะก็อาจจะใส่เสื้อสีแบบสีส้มเข้มแดงเลือดหมูหรือทองแดงประมาณนี้นะคะเป็นสีแบบภาพรวมนะแล้วแต่เลยแล้วแต่คนชอบนะคะ ยังไงแล้วนะงานช่วงเดือนมิถุนายนนะคะวันที่โดดเด่นก็จะเป็นวันประมาณวันที่6นะคะนี้จะเป็นงานเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆการนัดคุยธุรกิจนะคะหรือจะเป็นวันที่11นะคะก็จะมีเรื่องของการเปิดตัวสินค้านะคะเผื่อว่าใครนะคะทำงานในการเปิดตัวสินค้าก็จะได้รู้วันที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะว่าเดือนนี้มีเดือนอะไรบ้าง วันพุธนะคะ ที่19นะคะการที่จะ พูดคุย ต่อหน้าคนหมู่มากเปิดตัวอะไรนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ดีนะคะ ส่วนวันเซ็นสัญญานะคะถ้าเกิดมีใครต้องการจะเซ็นสัญญาแล้วต้องอยากได้วันดีๆอาจจะเป็นวันที่24นะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งของเดือนนี้ที่เป็นวันที่ถูกโฉลกกับชาวมังกรนะ28นะคะเป็นดวงเป็นวันเสริมโชคชะตาเสริมเสน่ห์นะคะ ก็ต้องบอกก่อนชาวมังกรเนี่ยก็มีทั้งสายมูแล้วก็อาจจะแบบเป็นสายแบบสายทำงานนะคะโอกาสดีๆนะคะก็หากมีเวลาก็ลองไปไหว้พระพิฆเนศนะคะพระแม่ลักษมีนะคะก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงนะคะของชาวมังกรนะคะยังไงแล้ว ดาวการทำนายดวงทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นการทำนายดวงแบบภาพรวมของช่อง Mr. Storm Channel อีกในรูปแบบหนึ่งนะคะและหวังว่าหากใครชอบคำทำนายแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับคำทำนายในคลิปถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณในการติดตามอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ